ทำไมพูดกับหนูอย่างนี้ล่ะหนูใจหายเลย
เออ
เท่าไรไหมคะ
ไม่ได้
เท่าไรเอ่ย
หึ
ป้ารัตนา
อืม
ดูหนูหน่อย
เซลฟี่เจ๊เซลฟี่ สรุปเจ๊ให้
เท่าไรป้าเท่าไรเจ๊
สี่สาม
ห้าร้อยพอดีจ้า
ป้า ตังค์ผมไม่พอร้อยหนึ่ง ป้าเอาเอาเอามาร้อยก่อน
อ่าเดี๋ยวมีป่ะไม่รู้
เออเออเอาก่อนไม่พอร้อยหนึ่ง
พูดอย่างนี้หนูจะไปพูดตำรวจนะ
ก็มันไม่พอร้อยหนึ่งอ่ะ
ตำรวจมาบ้านเยอะกันทุกวันเลยกับพี่โนด
ห้าร้อยใช่ไหมผมมีอยู่สี่ร้อยเอามาร้อยหนึ่ง ช่วยช่วยช่วยจ่ายช่วยกันจ่าย
พี่
ก็ช่วยกันจ่ายไงป้า
นี่หนูจะเอาเงินไปทำธุระพี่โนดให้มาทำธุระเขาเนี่ย
ธุระอะไรล่ะ
มีเพื่อนกับตำรวจ
ธุระอะไร
เขาธุระเขาจะคุยกันเนี่ย
ก็ร้อยเดียวไงป้า
โอ้ยไม่ได้เลยพี่
เอามาร้อยเดียว
มีแต่เขาให้มาไว้กับหนูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาคืน
ก็ ก็ของห้าร้อยอ่ะมันไม่พอร้อยหนึ่งผมมีสี่ร้อยเอง ผมมีอยู่สี่ร้อยมันขาดร้อยเดียว
โอ้ย
เร็วๆมันขาดร้อยเดียวป้า
มีแบงค์ที่ไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูแบงค์ย่อย
แบงค์ย่อย มีแต่แบงค์เซรามูนเดียวนะ
มีแบงค์อะไรพี่
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอา
มีแบงค์อะไร
มันแบงค์เซรามูน
เซละควย
เซรามูนใช้ไม่ได้
มึงไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านกูเลยนะ พระสงฆ์พูดมาอย่างนี้กับตำรวจ
เอาเอาแบงค์แดงแดง
โอ้ยไม่มีเลยอ่ะ
ไอ้แบงค์เซรามูนใช้ไม่ได้
มึงก็ใช้ไม่ได้กับกูอ่ะ
ไหนนายก
ให้สามป้าเลย
แบงค์เซรามูน อ่ะมีมีไหมขอดูด้วยฮะ
ไม่ต้องมาดูเนี่ยเดี๋ยวพี่โนนมาตำรวจ
เนี่ยเจ้าของเขารออยู่เนี่ย
บ้านกูอาชีพดี
ก็จ่ายตังค์มาเร็ว
พระสงฆ์กำลังตีนกระทืบเลย
เร็วเร็วจะไปแล้ว
มีไหมเจ๊มีไหมเจ๊มีไหมเจ๊
จ่ายตังค์เอาเข้า
เอาเท่าไหร่
พี่
มันมันมันขาดหนึ่งร้อย
เอาแบงค์ไหนแบงค์ยี่สิบ
โอ้ย
เอาเอาเอามาแบงค์หนึ่งมาก็ได้
แบงค์อะไรพี่
แบงค์ไหนแล้วแต่ป้าจะให้เลยนะ
เป็นปึกเลย
แบงค์พันก็ได้มา
เรียนปึกเลย
แบงค์พัน
เดี๋ยวทอนเดี๋ยวเขาทอนให้
มึงไม่ต้องพูดแล้วมึงก็จะตายเป็นปึกเลย
มาแบงค์พันมา
นี่แหละพระโดนใจเราเร็วใจ
แบงค์พันมาจะถอนให้
ป้าจ๋ามีตังค์เยอะนะ
เอาได้แบงค์พัน
นี่แบงค์อะไรอะพี่
แบงค์พันแบงค์พัน
ป้าจ๋ามีแบงค์พันเป็นปึกเลย
แบงค์พัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบงค์พัน
อ๋อ แบงค์ใหญ่ไป
เอามาคืนหนูนะ
เออเออ
เออทอนเดี๋ยวทอนเดี๋ยวทอน
ถอนด้วยนะ
พี่โนดมีตำรวจเยอะ
เดี๋ยวถอนใช่ไหม
จ้า
ถอนถอนด้วยอ่าถอนครึ่งหนึ่ง
อ้าวถอนแล้ว
นี่อะไรแบงค์อะไร
ถอนไงครึ่งไง
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ก็มึงมาฉีกทำไมล่ะ
จะเอาแค่นั้นไง
ขอให้ตายเร็วตายเร็วตายเร็ว
ก็เอาครึ่งหนึ่งเอาแค่นี้
โอ้ย บ้านกูอาชีพดีนะ ตำรวจมากันเยอะทุกวันเลยเพื่อนพี่โนด
ก็เอา
ชีวิตจริงอะจริงๆด้วย
ก็เอาครึ่งเดียวป้าแบ่งครึ่งยังไง
แล้วมึงฉีกมาทำไมล่ะ
ก็ใช้แค่ครึ่งเดียว
ไอ้ครึ่งเดียว
มึงก็ไปใช้ฉีกอีกนี่ใช้ไปเลย
ก็อีกครึ่งเดี๋ยวป้าไปซื้อขนมอีกร้านหนึ่ง
โอ้ไม่ต้องหลักบ้านกูมั่งมีสีสุข
ป้าคนละครึ่งคนละห้าร้อยเนี่ย
นี่ ดูนะมันฉีกมาเนี่ยมันฉีก
นะ อ๋อเขาใช้แค่นั้นป้า
ก็ใช้แค่นี้ไปสิ
เอา
ก็คืนป้าครึ่งคืนป้าจ๋าครึ่งไง
โอ้ยพูดกันอย่างนี้ ขอให้ตายเร็วตายเร็วตายเร็ว
ป้าพอทอนห้าร้อยเนี่ยป้าให้แบงค์พันมา
แล้วมึงฉีกทำไมครึ่งหนึ่งจะใช้อะไรได้ล่ะ
ก็ใช้ได้อีกห้าร้อยนี่มันแบงค์พัน
โอ้ไม่ใช่เลยชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนี้เลยบ้านกูดีเลิศ
ป้าฟัง
เดี๋ยวตำรวจจะมาแอบยิงมึงก็ว่าอย่างนี้เลย
ป้า เนี่ยมันแบงค์พันใช่ไหมป้า นี่คือแบงค์
แล้วไม่ไม่ฉีกทำไมละแบงอ่ะ
เราต้องให้แม่ค้าเขาห้าร้อยเราเหลือห้าร้อยไง
โอ้ยทำนี้เดี๋ยวชีวิตจริงเจอบอกพี่โนพี่ศักดิ์นินหมดเลย
ป้าเข้าใจยัง
ตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย
แบงค์พันน่ะ ป้าเราเราเงินพันเนี่ยเราต้องแบ่งครึ่งไว้ใช้
ไม่ใช่เป็นความจริงเลยไอ้เหี้ย
ว่าตั้งสติ
เมื่อตั้งสติเถอะ ชีวิตนี้พระสงฆ์ก็บอกจะแอบยิงมันนะคนบ้านใต้เขาพูดกันอะ
ป้าเงินพันหนึ่งอ่ะเราต้องใช้ทีละห้าร้อย
โอ้ยนี่มาฉีกอย่างนี้น้องใช้ได้ไหม
ใช้ได้เจ๊คนละครึ่งไง
โอ้ยไม่ได้เลย
ได้
ชีวิตจริงบ้านกูขายของ
ป้ารัฐบาลเขาช่วยคนละครึ่ง
เฮ้ยกูไม่กันนะกูจะไปบอกกับพระสงฆ์ในวัดให้เทศในวัด พระสงฆ์เรียกเราเลย
เอา
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไว้ใช้ครึ่งห้าร้อย
อีกห้าร้อยใช้ร้าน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 ขนมปัง
โอ้กูไม่ใช่หรอกอย่างเงี้ย
เอา
ดีนะกูจะดู
ป้าเขาทอนให้ป้าห้าร้อยเนี่ย
ในกระเป๋า ในกระเป๋ามีแบงค์
นี่มันมาฉีกหมดเลยเนี่ย
ในกระเป๋ามีแบงค์พันมีแบงค์พันเต็มเลย
ก็จะให้แม่ค้าเขาห้าร้อยป้าห้าร้อย
ชีวิตจริงอะกูเป็นแม่ค้าขายของบนบ้านที่แท้จริง
ก็เหลือทอนห้าร้อยเนี่ย
กูรู้อะไรดีๆอย่างนี้ทำให้เหี้ยพระสงฆ์บอกจะตายเร็ว
เอาคืนไปห้าร้อย
โอ้ยน้องทำได้ไหมเนี่ย
ได้เจ๊ได้
โอ้ยได้อย่างนี้เหรอ
อ่า
เอาเก็บไว้ก่อนป้าจ๋า
เดี๋ยวกูชีวิตจริงนะกู
เออเก็บไว้
กูจะเอาตีนกระทืบเลยนะ
เก็บไว้ห้า
ใช้ได้ป้าป้าจ๋าเอาใช้ร้านอื่นได้
มา
ไปเซเว่น เจ้าของเซเว่น
ป้าไปซื้อของเซเว่น
เออเจ้าของเซเว่นนะ
โอ้ไม่สบายใจเลยนะชีวิตจริงเนี่ยตำรวจมาบ้านกันเยอะทุกวันเลย
อ่ะขึ้นรถขึ้นรถ
ไปขึ้นรถไปเดี๋ยวย่าถือแก้วน้ำให้ไป
เดินไปตามหน้าไปเด็ก
ยังยัง
ไม่
ไปเร็วไปเร็ว
ผมกลัวใครจะเขาใครจะใครจะกระชากคุณไง เฮ้ยไปไหน เฮ้ยด่าไม่เรื่องเลย
หัวแม่งเลย พระสงฆ์สั่งเลยนะ
มี มีร้านมาแล้ว
เดี๋ยวเก็บ
พี่โนดเป็นตำรวจ
เดี๋ยวเก็บข้าวอีกสองร้อยห้าสิบแล้ว
แล้วตำรวจมาบ้านเยอะเลย
พี่ค่าขยับเก้าอี้เท่าไหร่นะ
แล้วปวดฉี่ไหม
ป้าอีกสองร้อยห้าสิบค่าขยับเก้าอี้เขา ค่าขยับเก้าอี้สองร้อยห้าสิบ
ไอ้สัตว์
มันฉีกตังค์ไม่สบายใจแล้ว
เอามาเอาเอามาพี่มาเลย
ในมือนะเจ๊ในมือให้เขาเลย
มือมึงพี่เอาไปเลยไอ้แบงค์
อืม หน้าเหี้ยหน้าหีนะคุยนะควายแม่งเลย
เอาป้า ป้าสองร้อยสิบเอาเหลืออีกสองร้อยสิบป้าเก็บไปใช้
สองร้อยสิบ
อ่ะ
ยังเหลือเจ๊ยังเหลือ
เนี่ยเหลืออีกสองร้อยห้าสิบ
กูไม่เอาหรอก
ยังเหลือเจ๊
เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะบอกกันทั้งบ้านหมดเลยตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย
ไปเข้าน้ำเลย โอเคโอเค คนจะมาด้วยแก้กรรมคนละสามหมื่น
ป้า เอาทอนตังค์มาเนี่ย
อืม ตังมันขาดแล้วจะมา เดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะพระสงฆ์บอกว่า
อยู่เลย
มาไปยุบแล้ว
เฮ้ยอย่าขโมยก่อนนะ โอ้ย อาจับมือ เดี๋ยวเล่นจับไปแล้วจับไปแล้วมันไม่ล้ม อ่ะลองลองค่อย
นี่พี่มันขาดแล้ว
ไอ้ทำขาดอ่ะ
นั่นแหละหาหนู
ไอ้ทำขาดอ่ะขึ้นไป
จะโดนดึงมาไม่ตาย
ขึ้นไปอย่าพูดมากขึ้นเร็ว
ไม่พูดมาก
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปไงเข้าไปไงฟ้าอะไรนะ มีอะไรพูดตาอะไรหรอ
มองมองย่างให้มองทะเล
อ๋อเรือวิ่งเหรอ
จ้าจ้าจ้า
เห็นย่างเห็นทะเลไหม
อืมเห็น
ป้าป้าเคยเล่นน้ำทะเลไหม เคยไหมเคยเลย
เคยชีวิตจริงที่บ้าน
เหรอ ใครใครพาใครพาป้ามา
ชะอำไม่มีนะ
หืม
ใครพาป้ามา
พระจัดสรร
แล้วใครพาป้ามา
เนี่ยเหรอ
อืมใครพาป้าป้ามาเออเที่ยวทะเลอ่ะ เอาที่อยู่ครอบครัว
ที่นี่เนี่ย พวกพี่ๆนี่แหละ
อ๋อไม่พูดถึง เอ่อชีวิตเดิมๆอ่ะ
ชีวิตเดิมๆชีวิตจริงดีมากเลย
ใช่อืมอืม ป้าเคยเล่นบานาน่าโบ๊ทไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ มันสนุก